สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว 4x44x2 Off Road และการจัดทรงเมกานะครับผม กับวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้น้าตินก็มีล้อมาแนะนำนะฮะเป็นยางที่มีลวดลายสวยนะครับ เอาไว้ประดับกับทรงเมกา รับรองว่าสวยและหล่อจัดอย่างแน่นอนนะครับ ชุดนี้ครับเป็นยาง 20 นิ้วนะฮะในงาน AMP นะครับยาง Amp นะฮะที่มาในขนาด 33 นิ้วนะครับผมคูณ 12.5 นะฮะสเปคนี้นะครับเป็นยางลบตรานะครับ แต่บอกตรงนะครับสามารถตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ ไม่สั่นอย่างแน่นอนนะครับผมอาจจะมีการกินนะฮะกินด้านในของวงล้อนะครับผมหรือว่าเรียกว่ากินหน้ายางนะครับ อาจจะไม่เสมอกันนิดหน่อย 1 เส้นนะครับผมแต่รับรองว่าเอาไปไว้หลังซ้ายแล้วสามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เทิร์นเข้ามานะครับ ปัจจุบันอยู่กับคุณพี่วินวินนะครับผมที่เกาะแต้วสงขลานะครับผมสามารถติดต่อได้ทาง Facebook วินวินที่น้าตินขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมรับรองว่าชุดนี้ได้ไปใส่หล่ออย่างแน่นอนครับ และยังใช้งานได้อีกยาวครับ กับราคาที่บอกตรงนะครับ เบาและสบายกระเป๋ามากๆนะครับ เหมือนต้นๆเองนะครับผมสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะฮะสามารถติดต่อนะครับผมย้ำนะฮะที่ Facebook ของคุณวินวินนะครับ ยางชุดนี้อยู่ที่จังหวัดสงขลาครับผม มาดูหน้าตากันเลยนะครับผมมีความคมและสวยนะฮะรับรองว่าได้ไปคุ้มค่ากับการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้น้าตินลาไปก่อนขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ